ท่านผู้ชมครับก็ได้รู้ ความเป็นมาของคุณอ้วนเชิญยิ้ม
ค่ะ
นะฮะคุณหมิวก็ได้เห็นนะครับว่า
ใช่
เป็นคนที่อุทิศตัวเองให้แก่สังคม
สังคม
นะครับนั่นคือ ภาระที่เขารับผิดชอบต่อสังคมช่วยเหลือสังคมไปออกงานตั้งก็ไม่ได้
ใช่ อืม
นะครับบางทีก็ ถูกคน อาจจะว่าไง
เบี้ยวงานด้วย
เบี้ยวงานหรือว่าคนอาจจะไม่เข้าใจเขานะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องซึ่ง มันเจ็บปวดนะ
เจ็บปวดคือ
เพราะถึงบอกตลกเนี่ยคุณส่วนใหญ่ลึกๆแล้วมาจากความขมขื่นเท่านั้น แต่ถ้าเรารู้เรื่อง ประวัติชีวิตลึกๆของเขา เราจะเห็นว่ามันขมขื่นไปยิ่งกว่านั้น และผมอยากจะขอร้องให้คุณอ้วนเชิญยิ้มลอง ลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้รู้จักคุณบ้าง นะครับเพราะผมอยากจะให้ สังคมนี้ได้เห็นว่ายังมีคนที่น่าสนใจซึ่งอาจจะไม่ใช่ตลกที่มีชื่อเสียงร่ำรวย
ใช่ค่ะ
มีเงินร้อยล้านพันล้านไปไหนก็คนรู้จัก แต่ว่าก็ยังมีตลกคนหนึ่งซึ่งลำบากยากจนมาก แต่ก็ยังยืนหยัดยืนยันที่จะทำงานเป็นตลกโดยที่ไม่หวั่นไหวว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำไมคุณอ้วนชีวิตมันลำบากนักหรอ
ก็มันก็ลำบากครับ แต่ว่าเราเดินทางนี้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเราชอบช่วยเหลือคน หลังรถผมมีแต่ของแจกนะ ซื้อน้ำหอมมาไปทำน้ำหอมที่เยาวราชก็แจกเขา พิมเสนก็แจกเขา
เอ้า
ผมไม่รู้ผมโรคจิตอะไร ดีผมขับรถไปไปเล่นงานเห็นเด็ก ผมจอดรถเอาของเล่นให้เขา
ค่ะ
เออ
แล้ววันเด็กนี่ก็เล่นฟรีให้เขา เล่นที่เด็ก เด็กพิเศษที่บ้านปากเกร็ด เล่นมาเกือบสิบปีแล้ว
อืม เล่นมาตลอดเลย
ถึงเวลาถึงเวลาเราก็ไปเล่นมันหน้าที่ของเรา
แล้วชีวิตของคุณมันยังเป็นไง บ้านจ้องมีไหมเนี่ย
มันพ่อเขา ทิ้งมรดกไว้ให้ ให้คนละล้านคนละล้านหกคน
อ๋อพี่น้องหกคน
ซื้อตึกแล้วก็ผมก็มาซื้อรถซื้อบ้าน
อืม
โดนยึดหมด รถคว่ำเจ็ดตลบ
ไปทำอะไรมาถึงรถคว่ำ
ไปเล่นตลก
ไปเล่นตลกนี่รถคว่ำรถ
ไปเป็นลูกน้องเขา
ค่ะ
เป็นลูกน้องคณะหงจินเป่า
อืม
เขาตายไปแล้ว
อืม
แล้วรถคว่ำไม่มีใครรับผิดชอบ
อืม พังเลย
รถโดนยึดขึ้นวงขึ้นศาล
รถถูกยึด แล้วบ้านช่องนะฮะที่ได้
ยึดหมดเลยครับ ก็ไม่มีเงิน รถไม่มี งานไม่มี ปีนั้นปีสี่ศูนย์
ผม
อ๋อฟองสบู่แตกด้วย
ฟองสบู่ด้วยงานไม่มี แล้วตลกไม่มีรถก็จบ
เศรษฐกิจแย่มากค่ะ
ใช่ไปออกงาน
แล้วมันเงินมันก็เริ่ม
โอ
ไม่ได้
หมดหมดห้มดหมด แล้วเมียก็ทิ้งไป
แล้วลูกลูกลูก
แล้ว มีลูกไหม
ลูกผมก็เลี้ยงตอนปสามเลี้ยงมาจนทุกวันนี้
อะไรไหมคะ
กี่คน
ค่ะ
คนเดียวครับผู้ชาย
แล้วตอนนี้ลูกทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้
ลูกเรียนอยู่มหาวิทยาลัยสยามครับ
อุ้ยแล้วคุณลำบากงี้แล้วลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนได้อย่างไร
อ๋อ
ก็พอดีอาจารย์เขาแนะนำเขาบอกกู้กยศให้ แล้วคือสมัยเราพ่อแม่เราอยากให้เราเรียนอัสสัมเราก็เรียนแต่หัวเราไม่ดี เราเรียนแค่มสามเราเลยอยากให้ลูก
เรียนมากๆอืม
เรียน มากๆไม่ให้ลำบากเหมือนเรา
ค่ะ
เคยผมเคยรู้ประวัติเนี่ยบางทีลูกไปช่วยเล่นตลกด้วยใช่ไหม
เล่นดนตรีเล่นตลกด้วย
เหรอ
ตอนเด็ก
อ๋อ
สองคนพ่อลูกเนี่ยนะ
ๆครับก็ไปกับเขาเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านก็ต้องเอาเขาไป
อืม อืม
เล็กๆเขาก็อยู่หลังเวที
อืม
แล้วตอนเขาอายุเจ็ดแปดขวบเขาบอกพ่อเครื่องดนตรีไปไหนผมบอกจำนำ
อืม
เขาบอกมาให้หนูเล่นเลยแต่หนูจะกดให้
เหรอ
ครับ
อืม
เขาก็กดให้
อืม
ก็เลยถ่ายมา
ชีวิตชีวิตคุณก็มีอยู่สองอย่างรักที่สุดคืออาชีพตลกกับลูก
ตลก
ครับ
อยู่สองคน
มันผมเคยบอกอาสันติแล้วบอกว่าตายคาเวทีเลิกไม่ได้
คุณอย่างนั้นเหรอ
มันมีความสุขอาสันติขึ้นแล้วผมไม่ได้ขึ้นผมอิจฉาทำไมกูไม่ได้ขึ้นเวทีนี้ผมก็โทรไปหาเจ้าภาพขอผมเล่นเถอะ ไม่ได้เงินผมก็เล่นก็อาสันติเล่นได้ผมก็เล่นได้
อืม
อิจฉาทำไมกูไม่ได้เล่น
มันมันไม่จะคิดว่า
มันมีความสุขอ่ะ
มันเป็นความสุขไม่ใช่อิจฉาหรอกครับเอ่ออย่าไปใช้คำว่าอิจฉาผมว่า
ไม่ไม่คิดเองครับว่า
ไม่ไม่อิจฉา
อาสันติเล่นได้ผมก็ต้องเล่นได้เวทีนี้แต่เขาไม่ให้เล่น
มันอยากจะ พิสูจน์ตัวเองมากกว่า
ใช่อยากจะแสดงให้
ครับ
อยากจะพิสูจน์
เขาเห็น
อยากเข้าตรงนั้นอยากไปจุดนั้นวันเกิดท่านทีปังกรอ่ะ
ตัวเอง
อ่าพระโอรสของพระชาย
ครับ เจ้าพระใจ
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านเมตตาเต็มชำนาญก็เป็นคนจัดเขาบอกอ้วนเล่นไม่ได้อ้วนหรือไปเล่นหยงเล่นหยาบท่านขอเล่นหน่อยผมอยากเล่น
โอ้ อืม
เขาให้เล่นเวทีเล็กตลกใหญ่เล่นเวทีใหญ่
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็ได้เล่น
โอเคครับตอนนี้ปัญหาว่าคือคือว่าสมมุติท่านผู้ชมเนี่ยชมรายการนี้ได้รู้ประวัติความเป็นมาของอ้วนเชิญยิ้มตลกสู้ชีวิตเนี่ยนะครับสู้จริงๆเอ๊ะนี่อยู่ในวงการตลกกี่ปี
ยี่สิบหกปีครับ
ยี่สิบหกปี
เข้ามาปีสามศูนย์
โอเคครับ
ค่ะแล้วช่วงที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้คือเป็นถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดเลย
ครับก็แย่มาตลอด
ทุก
แย่แย่
ไม่เคยดี
ขณะนี้วันนี้ก็ยังแย่
มาตลอดกี่ปี
ก็
ใช่ไหม
แล้วคะ
ยังแย่แย่ตั้งแต่ลดความก็แย่มาตลอดแต่ว่าไม่อดนะเห็นผมอ้วนไหม
เป็นแบบนี้ ตั้ง ค่ะเห็น
ไปหาใครใครก็ให้กินทุกวันนี้ก็อาศัยข้าววังกินอยู่
อ๋อ
วังวัดอุดม
ค่ะ
ผมไปบวชมาหลวงพ่อแกสงสารก็ไปช่วยแก
ค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็กินข้าววัดเอามาให้ลูกกิน
เอามาให้ลูกด้วย
ค่ะแล้วทุก
ครับไปช่วยแกนะไม่ใช่ไปไปช่วย
ห่อข้าววัดมาให้ลูกกิน
เขาให้มา
ท่านผู้ชมครับนี่ครับเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้และเกิดคิดว่าเออ
อืม
ฉันอยากจะใช้งานตลกสักคนหนึ่ง นะครับคุณอ้วนเขาก็ไม่ได้เรียกร้องว่า
ใช่
ผมไม่เคยครับ
เท่านั้นเท่านี้
แล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้เอาละครับแล้วถ้าเป็นงานอื่นล่ะ อย่างเหมือนกับที่คุณไปช่วยเขาขายไข่ไง
ใช่ ใช่นอกจากตลกแล้วคือทำอะไรอีกบ้างคะ
ก็ไม่ได้ทำครับก็
ก็คือทำจริงๆแล้วทำได้ทุกอย่างทำใช้ทำอะไรได้หมด
ว่าง ว่างก็เนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างรู้จักกับพระนี่ก็ไปยุ่งเขาละ
อ่า
ไปช่วยเขาละ
ไปช่วยพระ
รู้จักคนขายไข่ก็ไปช่วยเขาละ
ค่ะ
คือรู้จักใครไม่ได้จากช่วยเขา
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองมันดีกว่าว่างแล้วว่างแล้วมันจิตฟุ้งซ่าน
จิตฟุ้งซ่าน
อืมต้องคิดมีเรื่องต้องคิด
มันคิดมากบางทีไม่อยากร้องไห้ลูกบ้างเราก็
ไปเล่นนะ
ไปข้างนอกนี้
นี่แหละครับที่ผมจะบอกว่าตลกแท้จริงชีวิตตลกมันขมขื่น
อืม
และความขมขื่นของตลกนั้นก็สะท้อนออกมาเป็นเรื่องตลก หลายครั้งที่เราเอ่อเห็นเพื่อนๆเราเนี่ยมาพูดตลกๆอะแต่ถ้าเราศึกษาเขาไปลึกๆเนี่ยเขามีเรื่องในใจลึกๆซึ่งมันไม่ตลกเลยครับท่านผู้ชมครับเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับเราอาจจะช่วยอะไรหลายอย่าง
ใช่ อืม
เราลองช่วยตลกสักคนซึ่งรักวิชาชีพตลก แล้วก็ยัง เป็นคนที่มี อะไรครับจะเรียกว่ายังมีความศรัทธาต่ออาชีพตลก
ใช่
และยังมีความศรัทธาต่อประชา
ต่อกัน
คนด้วยกัน
ใช่
เชื่อว่ายังมีท่านผู้ชมรายการนี้มีความศรัทธาที่จะช่วยเหลือมนุษย์เพราะว่าอย่างที่พระพุทธองค์กล่าวไว้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกโลกนี้เราอยู่ได้เพราะธรรมะอันหนึ่งคือคำเมตตานะครับก็ถ้าจะจ้างคุณหรือว่าจะให้คุณไปทำงานช่วย จะต้องติดต่ออย่างไรครับ
ครับก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับจะจ้าจะท่านผู้ชมครับ กระดาษปากกาจดไว้นะครับติดต่ออ้วนเชิญยิ้มตลกสู้ชีวิตนะครับจะให้เขาไปเล่นตลกหรือจะไปช่วยงานอะไรก็ได้เขาไม่เรียกร้องขอตอบแทนอะไรครับ
ค่ะ
ส่วนเมตตาธรรมนั้นเป็นของท่านผู้ชมจะพิจารณาเองว่าควรจะช่วยเหลือเขาอย่างไรนะครับทั่วประเทศไหม
ค่ะ
ครับ
ไปทั่วประเทศเลย
ไปหมดเลยครับสุไหงโกลกยังไปครับ
ครับ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อเขานะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
หกแปดสองสามครับ
หกแปดสองสามเอาทวนที่คุณทวน
ใช่ค่ะ โอ้ยจำไม่ได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะพูดถึงเล่นตลกนี่คือถ้าอ้าวบางคนเล่นตลกคนเดียวได้ไหมอ่าถ้าเกิดให้ให้คุณหมูอ้วนไป
ไม่ใช่หมูอ้วนคุณ
อ่า คุณอ้วนคุณอ้วนเชิญยิ้มก็คุณหมูอ้วนเนี่ยคุณอาตั้งฉายา
อ้วนเชิญยิ้ม ผมไม่ได้จ้างอ๋อผมจ้างเหรอหมูนะชื่อเล่นผม
อ้าว
คือมันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเราอยากใช้เชิญยิ้มไปหาพี่เป็ดเขา
ค่ะ
พี่เป็ดเขาบอกว่าอ้วนเชิญยิ้มก็มีแล้วอ้วนเชิญยิ้มก็ตายไปแล้วผม
น่า
อ้าว
บอกทำไงผมผอมไม่ใช่อ้วนแกบอกใช้ไปแล้วกันแล้วมีพวกตลกด้วยกันเขาก็ว่าเฮ้ยเอาชื่อเขาหากิน
อ่า อ่า
อืม
เขาตายไปแล้วอ้วนเชิญยิ้ม
อืม
ผมก็ไปนั่งร้านหมูที่บางแคมันขายหมูผมก็เลยเติมหมูอ้วนเชิญยิ้มแต่ว่าคนจะเรียกว่าไอ้อ้วน พี่อ้วนนะอ้วน
แต่ผมว่าไม่เป็นไรเลยครับคนเราชื่อซ้ำกันเยอะแยะไปและอย่างหนึ่งเขาก็ตายไปแล้ว
ใช่
อ่าฮะ
นะครับผมว่าอ้วนเชิญยิ้มตลกสู้ชีวิตเนี่ย
อืม
ครับ
ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับเอาละคุณสนใจนะสมมุติว่าคุณจะพูดตลกอะไรสักสั้นๆสักนาที
ครับ
คุณจะพูดอะไรให้ท่านผู้ชมเกิดมีความสุข
เล่นกับผู้หญิงได้ไหมครับ
ได้เลยเล่นกับน้องเลยอ้าวเริ่ม
ได้เลย
ชื่ออะไรครับ
น้องหมิวค่ะ
น้องหมิว
น้องหมิว
น้องหมิวพี่อ้วนขออะไรอย่างได้ไหม
อ๋อขอได้ค่ะขออะไรคะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออ
ตายแล้วซึ้ง
หากเธอหัวใจยังว่าง
ค่ะ
ได้ไหมครับ
แหม อ๋อได้ค่ะแหมโดนเหมือนโดนขอแต่งงานเลยนะ
อ๋อถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ขอเป็นสบู่ไว้ถูตัวเธอ
อันนี้อันนี้เริ่ม
อันนี้ไม่ได้
อันนี้คงจะ
ขนลุกแล้ว
นะครับ
ไปได้เลยนะฮะ
อันนี้ไม่ได้หรอกครับ
อันนี้ไม่ได้
อันนี้ยิ่งได้ใหญ่เลยค่ะ <laughs> อันนี้ยิ่งได้ใหญ่เลย
ไอ้อ๋อเป็นสบู่ได้ ก้อนใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ถูถูกี่ปีเนี่ยกว่าจะหมดเนี่ย
มันก็มันใหญ่เกินไป
คิดว่าทั้งชีวิตค่ะว่าก้อนใหญ่มาก
ครับเห็นไหมครับ ตลกจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบทันทีที่ผมถามหรือว่าคุณหมิวต้องการให้เล่นตลกคุณอ้วนเชิญยิ้มทำได้ทันที
ค่ะ
นี่คือความเป็นปฏิภาณไหวพริบของตลกนะครับ
พูดกับช่างภาพได้ไหมครับ
ได้อีกสักนาทีเร็วๆครับท่านๆเดี๋ยวจะหมด
อ่า
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอยิ้มเลยครับ
อ่าเห็นไหมครับ
แหมดี นอกจากจะเป็นตลกได้แล้วยังสามารถร้องเพลงได้อีกด้วยงานบุญงานบวชนี้สบายเลย
เอาไปร้องเพลงได้เลยครับครับท่านผู้ชมครับคืนนี้ขอบคุณคุณอ้วนเชิญยิ้มนะครับตลกสู้ชีวิตซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าชีวิตของเขาสู้จริงๆสู้เพราะศรัทธาในวิชาชีพตลก
ใช่ค่ะ ใช
และศรัทธาในความเมตตาธรรมของท่านผู้ชมที่จะพิจารณาช่วยเหลือบ้างครับคืนนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้วน
่
ครับ
เชิญยิ้มครับขอบคุณท่านผู้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ชมครับ ครับพบกันใหม่ครับวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนะครับเก้านาฬิกาที่
ค่ะ สยามสปอร์ตนิวส์ค่ะหรือว่าสามารถติดตามข่าวนะคะหรือว่าการรับชมย้อนหลังค่ะได้ที่ Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Freestyle ดอท บาย ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ